สวัสดีครับมาพบกับช่อง Story Real Time Channel สำหรับในวันนี้เราก็จะมาทำคลิป Reaction วิดีโอ TERSER SOLO ของลิซ่าแบล็คพิงค์อันที่สามกันนะครับ ซึ่งสองอันที่ผ่านมา เราเพิ่งทำช่องได้ไม่นานก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปนะครับสำสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาทำคลิป Reaction อันที่สามไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวอันที่หนึ่งกับอันที่สองจะตามมาทีหลัง โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมและทัศนากันได้เลยครับ เฮ้ย คือเป็น อะไรที่ค่อนข้างที่จะ Amazing เหมือนกัน ประดุจว่าตัวเองเป็นแบบมนุษย์ที่ลอยขึ้นมา แบบไร้น้ำหนักเราต้องมีอะไรถ่วงเอาไว้แบบนี้ทุกคน แล้วแบบสีหน้าของน้องอะแบบ แบบเนี้ยคือมัน Amazing มากๆ แล้วก็ ไม่เคยเห็นอะไรในรูปแบบแบบนี้เลย น้องคือโซโล่ครั้งนี้ก็คือแบบ พูดไม่ออกอะแต่มันรู้สึกดีใจที่มาก้าวไกลได้ถึงขนาดนี้ เรา Amazing มากๆเลยเพราะว่าตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกที่ออกมา วิดีโอแรกเลย คือ เราเพิ่งทำช่องไง ก็เลยยังไม่ได้ทำ รีแอค สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่องไปแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ได้เจอกันคลิปหน้า รีแอค เอ็ม วี เต็มๆกันว่ามันจะแซ่บและเวอร์ขนาดไหน ไว้ติดตามชมกันต่อ อี พี หน้า จะเป็น เอ็ม วี ของใคร เรามารอลุ้นกัน บ๊ายบายสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย